ในบางช่วงของชีวิตก็ทำให้เรารู้สึกไม่ได้ว่าอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง และในวันนี้ก็เลยทำให้เราได้ย้อนกลับไปบรรยากาศเดิมๆ ที่เดิมๆที่เราเคยไป และนั่นก็คือร้านก๋วยจั๊บโบราณที่เปิดมาแล้ว 20 กว่าปี น้ำปั่นแสนอร่อย ไม่ว่าเราจะไปซื้อที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่ หรืออาจจะเป็นความทรงจำดีๆในวัยเด็กซึ่งเราก็ไม่รู้
มาบัง มึงมาขี้แอคแท้ ติดแอคตลอดเวลาเลยมึงน่ะ
ไปกันเลยค่ะ เราจะไปกินก๋วยจั๊บร้านเด็ดร้านดัง ร้านที่อร่อยที่สุดในจังหวัดมหาสารคาม เอ้ย นำทางด้วยกับบังคนซ้อน กับพ่อคนขับรถ เฮ้ย ตะปังเมื่อยว่ะ เฮ้ย มึงคิดว่ามึงตัวหน่อยติตะปัง ตังตัง
แจกตังค์อย่างเดียว
อู้ ระหว่างทางเขียวชะอุ่ม
นี่ใกล้ถึงแล้ว ของเราออกมาจากในตัวเมืองมหาสารคาม เมื่อขี่รถตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะเจอตลาดห้าแยก ร้านจะอยู่ห่างจากตลาดห้าแยกไปอีกไม่ไกล เมื่อเจอตลาดห้าแยกก็จะผ่านสนามกีฬา เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายเลยจ้า ตรงไปอีก 500 เมตรก็ถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
สวัสดีครับ ติ๊งติ๊งสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ถึงร้านก๋วยจั๊บร้านเด็ดร้านดัง ร้านนี้บอกเลยเด็ดที่สุดในเมืองมหาสารคาม เพราะว่าอะไรไปชมกัน ไปกันเลย นี่ก๋วยจั๊บนะคะ ร้านดังร้านเด็ดบอกเลยร้านนี้เป็นก๋วยจั๊บเส้นสด เราซื้อไปทานที่บ้านเนาะเพราะว่าเราจะไปให้ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ไปไหนต่อ
ไปกินชาไข่มุก
ไปไหน
ไปซื้อลูกชิ้น มหาสารคามหน้าราชภัฏหน้าป้ายราชภัฏนะคะ ก็จะมีหนึ่งก๋วยจั๊บชาไข่มุกแล้วก็ลูกชิ้นสามอย่าง ว้าวอุ้ยพระอาทิตย์กำลังตกดินอย่างสวยเลย คิดถึงสมัยเป็นเด็กน้อยไหมตอบด้วย ไม่พูดแล้ว ว้าว เอ๊ะทุกคนไม่ได้กินแต้วแหนวเลย แต้วแหนวร้านไม่เปิด 3-4 ปีแล้วร้านนี้มันคือ signature คือน้ำจิ้มยายแกอร่อยมากๆมันคิดถึงอ่ะ เธอมองดูผู้สาวเหรอ ถ่ายคลิปตูอยู่ก็ไปมองดูผู้สาวเนาะ เฮ้ย ไม่ได้กินลูกชิ้นไม่เป็นไรนะคะต่อด้วยชาไข่มุกอีกร้านนี้ร้านนี้จะอยู่ฝั่งขาออกที่ออกมาจากราชภัฏนะคะร้านนี้อร่อยมากชื่อว่าร้าน
อะไรไม่รู้
จำไม่ได้ชื่อว่าร้านอะไรนะ
เออ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
บ้านนา
ไม่รู้
ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวปักพิกัดให้นะคะ ปาไปซื้อ
ซื้ออีกแล้ว
ได้มาแล้วนะเด็กน้อย นมสดคาราเมล
กี่บาท
40แก้วน้ำเฉพาะน้ำ30เขาเพิ่มบุกไข่มุกอีก บุกไข่มุก5 บาทแล้วก็ไข่มุกอีก5 บาทเป็น10 บาทตอนก็เลยเป็น40อ๋อไม่ใช่บุกไข่มุก5 บาทปั่น35ทุกวันนี้ค่ะ35แล้วนะเธอ
หรอ
ใช่ทุกวัน35แล้วแต่ก่อน
แต่ก่อน20 ไม่ใช่เหรอ
20กับ25ปั่น
อืม
25ทุกวันนี้35แพงมาก
โอเค
ว้าว สมัยมาเรียนปั่นจักรยานเอา
อยู่ไหนสมัยเรียนไม่ได้ปั่นจักรยานสักทีนะ
เธอนั่น เธอปั่นอะไรถ้าไม่ปั่นจักรยานว้าว คิดถึงไหม คิดถึงไหม
คิดถึงไหม
หมายถึงถามคนข้างทางอ่ะคิดถึงไหม
คิดถึงกันไหม
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้ทะเลาะ อ๋อ คิดถึงฉันไหมเวลาเธอเขาหยุดกล้องได้ยังเนี่ยเขาอยากกินชาไข่มุกมากแล้วเนี่ย
อืมไม่ได้
โอ๊ย
พักก่อน
กลางคืนก็สวยนะเธอ ทั้งที่มีอะไร ทั้งที่
อร่อยมากเลยว่ะเธอ
โอ๊ยตูจะไม่ถ่ายอีกแล้วนะตูจะกินชาไข่มุก
ไม่ได้ เอามีคนจีนด้วย
ฮัลโหล เหนียวชี้ชี้ชี้ โอ้พระอาทิตย์คืองามคักแท้โอ้พระอาทิตย์สวยมาก เลย ว้าว อุ้ยสวยจริงนะเธอ เห็นแบบตากล้องแบบว่า มันสวยอ่ะ วันนี้มันเป็นเหมือนมันครึ้มๆพระอาทิตย์มันก็เลยสวย กลับบ้านกันไปกินก๋วยจั๊บที่บ้านกันนะคะ เดี๋ยวดูหน้าตะบังด้วย งิ่ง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 เอ้ยอีขี่แอกอร่อยไหมตัวอ้วน
อร่อย
ที่สุดไหม
ที่สุด
ร้านเด็ดร้านดัง แต่ก่อนกินประจำแก้วละ20
ได้20 25
พาใครไปกิน
ทุกวันนี้30
พาใครไปกิน
โอ้หลายคนอยู่
ชมบรรยากาศ มาค่ะทีนี้เราก็จะมากินกันกับบรรยากาศ ตะวันตกดิน มากินกันกับบรรยากาศตะวันตกดินนะคะ มากันเลย กับเจ้าตูบสามตัว <laughs> ชิม อร่อย อร่อยมาก อร่อยแบบสุดๆ นี่นะคะ ร้านเขาก็คือ the best ของที่นี่ก็คือพริกเผาเขาหอมสด หอมไหมทำสดๆ ใหม่ๆ ทุกอย่าง เส้นก็สด อันนี้เครื่องปรุง จะให้มาครบชุดเลย ใส่ไปแบบยั่วๆ ไปเลย อุ๊ยเธอน้ำตาลไม่พอ พริกเราก็จะใส่ไปแบบหมดถุงแบบจุกๆ กันไปเลยนะ ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มนะคะ เอาไป ดูนี่ ความยืดของเส้น ความนุ่ม ความหนึบ ว้าว อร่อยมากเลย ดูหมู หมูจุกๆ อร่อย ซดน้ำร้อนๆ กินกับโครงไก่ อันน้ำตาลไม่พอ Hello baby อุ้ย Hello baby Hello baby เราก็จะใส่น้ำตาลไปอีก เพราะเราชอบหวาน ว่าถ้ากินอยู่ร้าน the best กว่านี้นะ แต่ว่ากินกับบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเข้ากับ the best กัน อุ้ยทำไมถ้วยนั้นน่ากินจัง เฮ้ยทำไมถ้วยนั้นมันน่ากินจังเลยอ่ะ เขาเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ โอ้ยอ่ะหรือว่าเขากินหมดแล้ววะ <laughs> กินได้ครึ่งหนึ่งแล้วบอกว่าจะเปลี่ยนถ้วยเสย คนที่กินอร่อยคือ ไอ้เต้าอ้วน ไอ้เต้าอ้วนจะกินอร่อยกว่าเพื่อน